ค่ะวันนี้เราอยู่ช่องตามเต็ง Channel นะคะซึ่งวันนี้เราจะมาแต่งหน้านะคะ ลงไปข้างล่างค่ะ Success Together พี่ไมค์ใครที่ยังไม่ไปต้องไปตอนนี้เลยนะคะ นี่ก็ต้องอยู่กับพี่ วิกเกะแค่ อายุ อายุที่เท่าไหร่
สิบ
โอเค อายุสิบนะคะ เขาเป็นคนอังกฤษ เขาพูดไทย อืม โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงขั้นที่หน้า ใส่แล้วนะคะ อ่ะพี่ไม่กะจะเอาอะไรต่อ พี่ไม่กะจะเอาอะไร อันนี้ เป็นครีมเด็กที่ซื้อมาจากภูเก็ตค่ะ อืม
เปิดไม่เป็นหรอ
เปิดไม่เป็นเหรอ คิดว่าหนูเปิดไม่เป็นเหรอ
อืม
โอเค
ไม่ใช่ทำแบบนี้
ไอจริงด้วย เอ๊ะ
แล้วก่อนนะ
You are so beautiful to me can't you see?
ก็เอาอันนี้
ไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่ก่อนหนูมีแล้ว
โอเค
แป๊บนึงนะหนูขอใส่ก่อน ก็พี่ไม่กะให้หนูอะหนูไม่เคยลืมเอามานะ You are so beautiful to me can't you see? รอได้สิพี่ไม่กะ
ไม่
ไม่รอ โอ้ย ผู้ติดตามสิบหกคนของหนูก็น่าจะต้องไม่รอพี่มิกะแน่เลย
โอเคไม่ก่อนเนาะ เต็ม
โอเค สีแบบขาวจั๊วเลย คนเราเป็นเชื้อสายจีนก็ต้องสีขาวจั๊วใช่ไหม พี่มิกะเป็นเชื้อสายไม่ใช่เชื้อสายจีน เป็นเชื้อสายอังกฤษ โอเค อันนี้
มันไม่กัดสายให้น้ำตาล
ไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่กะ
ไม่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 น้ำตาลไม่กัดสายให้
ตรงนี้
อ๋อน้ำตาลยัง มันยังไม่
ละเอียด
ใช่
พี่ไม่กะด้วย
แล้วก่อนนะน้ำตาลไม่กัดทำไม
เอาแรงอ่ะ
โอ้ย
เมื่อกี้หนูทำปากเหมือนเกม Let's Pop เลย Let's Pop แบบ ใช่ใช่ใช่ ปาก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 
โอเคเสร็จแล้ว
โอเคเสร็จแล้วพี่ไม่กลับบ้าง อันไหนพี่ไม่กลับใช้อ่ะ
อันนี้
โอเค อันนี้หน่อย ไม่พี่ไม่กลับมันยังไม่ไม่ละเอียดเลย โอเคอันทานะ
มันไม่กะทำไม่กะทำ
พี่ไม่กะทาใต้ตาหนูสองข้าง
เอาเลยแล้ว ปิดตา
ต่อไปก็ทาวงกลมตรงนี้แล้วก็ระบาย แบบนี้ เดี๋ยวจะกันเด่น โอเค สามสองหนึ่ง
แม่เอาไม้ที่มา
โอเค อ๋อเห็นใครแบบนั้นน่ะ ตอนนี้น้องนำนะคะเห็นใครอยู่ไม่ต้องไปสนใจนะ ไม่สนใจ โอ้พี่ไม่กัดตรงนี้ยังไม่ละเอียดเลย รอด้วยสิ อย่าลืมไปติดตามช่องทนงงานพิญโยภาษาอังกฤษนะคะ ไม่กะละเอียดหรือยังอ่ะ
อืม
ไม่กะละเอียดหรือยัง
ยัง
ไหน
นี่เดี๋ยวมีตัวนี้ลองกระตุก
เช็ดเช็ด
พี่ทำไม ใต้ขอบตาหนูแดงมากเลยเหรอ
น้องน้องหลิงน้องหลิงทิชชู่มาลูกทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่อ้าย อ้าย โอ๊ย อืมนั่นไงทำไมไม่ต้องกินยานี้ ภูมิแพ้ไงเหมือนกันนั่นแหละ
อือ
อืมแล้วเป็นได้อะไร
แม่มามูแม่มาแม่มามูแม่มามู ต่อไป เราก็จะทาทาอะไรเนี่ย เออเออ
ทาอะไรอะ
เครื่องสำอางไงรู้จัก ไม่ใช่ทาหน้าทาเครื่องสำอาง
เอาลงมาข้างล่างเลยนะ
ตอนนี้เครื่องถึงขั้นเครื่องสำอางแล้ว โอเคหนูเอาอันนี้ที่พี่ไม่กัดซื้อมานะใช่ไหม อืม โอ้ แจ่มมาก
ฉี่ยังเมื่อกี้ฉี่แล้วใช่ไหม
เนี่ยมันมีรูช่องว่างอยู่เนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวขอแปรงก่อน
เจมหันหน้ามา
เอาแปรงในกระเป๋าตัวเอง
หันหน้ามา
ฮะ ฮะ
เจมหันมาลูก
ต่อแต่งหน้า
เจมเจมหันมาตังมาพี่
แปรงทาหน้า แปรงทาหน้า แปรงอันนี้ จะเอาหนูจะเอาแปรงอันนี้กับแปรงอันนี้นะพันไม่กา
ทามีบลัชไหม
brush คืออะไร
สีชมพูตรงนี้
มีในกระเป๋า
เจม จะดีดปากเลย
โอ้
ทำไม
วันนี้เราจะ
เอาลงไป
ถ้าอยากแต่งหน้าสวยจริงอะต้องทาอะไรใต้ขอบตาด้วย ก็จะมีสีดำออกน้ำตาลเอามาทา ใต้ขอบตาทาบลงไป ต่อไปก็ใช้มือนวดให้เข้ากัน ทาอีกที แล้วก็คราวนี้ใช้มือ เท่ากัน ทา ให้รอยมันหายไปก่อน แล้วก็ทาอีกที แล้วก็ให้รอยหายไป โอเค ต่อไปก็ปิด ต่อไปก็ใช้อายแชโดว์ ตอนนี้เราจะทำใต้ขอบตานะ จ๊ะ เดี๋ยวขอกระจกเป็นตัวช่วย
น้องหนึ่งหนึ่ง
วันนี้วันเดียวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
โอ้ยเธอมันบาทมาตั้งหาวัน ตั้งหาบทบาทนะคะ น้องหมีจ๋าตั้งหาหวีนะลูก
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่พิมาย Success Together Center Success Together วันนี้วันเดียวจัดใหญ่
เห็นไหมน่ะ
ใช่น้องน้ำตาลไม่
น้องน้ำตาลอยู่กับเอ่ม
คุณย่า เยมนาเธออยู่ไหน
ไม่ใช่อยู่กับคุณยายทวด
อ๋อ
น้องแต่มองไม่เห็น
ที่ไหนอ่ะ ที่ไม่เหรอ อ๋อ
ก็ไม่รู้
กลับมากี่โมง
ว่าอยู่ไหน
เขามาก็เซ็นเตอร์พี่ไม้เลยเด้อตอนเย็นเขากลับมา
อยู่กับคุณยายทวดเหรอ
เขาว่าอยู่อยู่พี่ไม้เมื่อวานเขามาถึงดึกเขาไม่ได้โทรหาตัวเองเขาบอกก็ลืมเขายุ่งอ่ะยุ่งมากเลยคน
ไม่รู้
เขาให้แม่โทรหา วันเขาจัดงานจัดงานปีใหม่ เหลือพี่ไม้เป็นที่สุดท้ายแล้ว
ฮะ
เออ ใช่นั่นแหละก็เลยอยากจะให้มามาคุยดูเรื่องปุ๋ยแล้วก็ปุ๋ยเหลือกี่กล่องตัวเองมีถาม
อันนี้ก็สวยแล้ว ต่อไปข้างบน ข้างบนก็จะเอาเป็นสีดำ
จ้าจ้า
แล้วก
ใช่มันต้องไป็ฝืนในไอ้นี่เวลาตอนนั้น้ต้องแบบไปลงทำตลาดแหละ
ทาบนแนวนี ก็จะมี glitter ออกมา
อือฮึมาฟังมาฝืนคือมาลองดูแนวทางการตลาดอีกทีนึงพี่น้องล่ะเขามีตัวจีนให้ลา
สวยมากดำปี๊ดเลย
เออว่าจะมาโอเคโอเค ตัวเองไปกี่โมงเนี่ยไปไฟได้หรอ
ฉันน้ำตาล
จ้ะจ้ะกลับมาประมาณกี่โมงแหละ อือฮึ อ๋อมาลงเป็นเครื่องหยอดเหรียญเหรอ อือฮึ
อันนี้ก็คือไม่สวยเลย
ใช่ เจอกันเนาะคุณพี่
เนี่ยมัน
แล้วนี่ของใคร
เดี๋ยวท่านกล่องมาฝากตัวเองของมาเลย
ของน้ำตาลเหรอ
ใช่มันเละแล้ว
อ่าเขามาเจอหลาน
โอ้โห
หลานมาจ้ะ
แล้วจะทายยังไงเนี่ย
โอ้กำลัง
หนูเพิ่งซื้อสามวัน หนูเพิ่งซื้อสี่วันก่อนเอง
โอเค จ้าจ้าเดี๋ยวเจอกันนะ
พี่แจ๊กกะลิน
อ่า
มีคน มีคนเฝ้าประตูอยู่เนี่ย
ดู
ที่แม่อยากรับตังไม่ได้เลย
อืม
ที่อยากรับตังไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไม
มีคนเฝ้าประตูอยู่
ประตูไหนมีคนเฝ้า
ตูประตูที่จะเข้าบ้านรับตังอยู่กับยายทวดนะ
ไหน
มัน
มีคนเฝ้ารับแขกหรือเปล่า
ตอนนั้นรับตังยังก็
สีอะไร อ๋อ
ตอนนั้นรับตังไม่รู้มันถึง อันนั้นไม่ใช่เป็นห้องรับแขกค่ะพาไปหน่อยได้ไหม
ทำไม ทำไม ทำไม
มีคนเฝ้าประตูอยู่อ่ะมันแบบ
ก็จะท้ายเข้มข้น
เห็นไม่ได้
อืมแค่เอง สีครีมป้าหายไปไหนเนาะ ครีมครีมครีม บอกมันมา
ไม่หาหนูนับตังไม่ได้ คุณแม่
อื
แม่
ม
พาไปหน่อยได้ไหม
อืม
ทิ้งขยะสิลูกเนี่ยของเอง
แม่พาไปก่อน
เดมเนี่ยทิ้งขยะก่อน
โอ้
เอออ่ะเดี๋ยวแม่จะไปแล้ว
แม่
อืม
ไม่เหมือนละเอียดเลย
ไม่เหมือนยังไง มันก็ไม่เหมือนกันสิมันก็ไม่เหมือนร้อยเอ็ดมันก็ไม่เหมือนพี่ไม้มันก็ไม่เหมือน
เดี๋ยวเราจะไปทำให้เสร็จเลยนะคะ สาม
มันก็ไม่เหมือนอะไรนะ
สองหนึ่ง
มันไม่มีที่วางเลย
เอ้ย อีกที สาม สองหนึ่ง
ไม่มีที่ไหนเหมือนกันหรอกลูก
สาม สอง หนึ่ง โอ้ สวยแล้ว